เดี๋ยวเราจะแจกตามบ้านเลยนะคะ จะไม่ต้องมาเข้าแถว ไม่ต้องมาเข้าแถว เราจะแจกตามบ้านเลย
บริษัท เจ เอ็น อินเตอร์ลอ เจ เอ เอ็น อินเตอร์ลอ
นะคะ
จ้าจ้าจ้า
มีข้าวสาร มีอันนี้แล้วก็มีไข่ โอเค อันนี้อยู่ได้หลายวันนะคะยาย
ค่ะค่ะ
จ้ะ
ขอให้โชคดีจ้า
จ้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ตอนตอนพี่หน่อยมาดูกับอาร์ตไม่ได้ไม่ได้เข้าตรงนี้
สวัสดีค่ะผู้ที่อยู่ในบ้านวันนี้เรามีข้าวสารอาหารแห้งมาแจกทุกบ้านหลังนะคะกรุณาออกมายืนหน้าบ้านเลยนะคะ เราจะมีทีมเข้าไปแจกค่ะค่ะวันนี้เรามีข้าวสารอาหารแห้งมาแจกทุกบ้านนะคะ
อันนี้ยังชีพกับข้าวพอดีเลยพี่ตา
ใครมีไข่
กับใครหรือเปล่า
เดินได้เลยค่ะเดินเดิน
ทานมาหลายสัปดาห์เลยนะครับ จากสมาคม YWCA ครับ มีหน้ากากมีสารนะครับ มีถุงยังชีพ
อ่า ไปรับไข่ ค่ะโชคดีนะจ๊ะ
รอไข่นะ
อยู่เลยอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมลูกไข่หนึ่งแผง
มาเลยมารับไข่มาลูกอ่ะ
มาช่วยกัน คนละหลังอยู่หลังไหน
อยู่หลังไหน
เอาไปเป็นไงแล้วหนูอยู่หลังไหน
อยู่หลังข้างหน้า
อ๋อ
อ๋อมีสองหลัง
หนึ่ง
โอเค
มามามาให้คนนี้
ขึ้นไป
นี่ก่อนถ่ายรูปก่อนมาเมียวเมียว นี่ของครอบครัวมา ในวันนี้นะคะเป็นการแจกอาหารในวันที่ สามสิบ ของทีมพันธมิตร เราเรียกว่าทีมพันธมิตรนะคะ ทีมพันธมิตรจะมี YWCA นะคะ แล้วก็จะมีทางเบลล่ากรุ๊ปแล้วก็มีพัทยาต้องรอดนะคะ แล้วก็มีของทางทีมทนาย เจ เอ เอ็น อินตลอนะคะ แล้วก็มีพันธมิตรอีกมากมายที่สมทบเรามาร่วมกับการแจกอาหารในครั้งนี้ มีทั้งเ, เงินสดที่โอนเข้ากับบัญชีมา มี ทั้งที่เป็นมอบเป็นสิ่งของมานะคะมูลค่าทั้งหมดเนี่ยรวมได้อยู่ประมาณ ห้าแสน บาทสำหรับการทำงานของเราทั้งหมด สามสิบ วันนี้ช่วงแรกๆเราก็จะแจกเป็นอาหารสดนะคะซึ่งการลงพื้นที่ของเราเนี่ยจะไปทั่วเลยค่ะทั้งของทั้งเมืองพัทยาแล้วก็ทั้งบางละมุงทั้งหนองปลือแล้วก็ทั้งหมดจะอยู่ในเขตของอำเภอบางละมุงนะคะจุดที่เราไปเราจะลงไปตามชุมชนที่แออัดซึ่งชุมชนเหล่านี้เราเลือกไปเพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะมีรถที่จะออกไปรับในจุดที่ข้างนอกได้หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนชราหรือว่าคนพิการนะคะแล้วก็จะเป็นพวกแม่และเด็กอ่อนทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในเขตชุมชนเราก็ลงไปมอบให้แล้วเมื่อครบวันยี่สิบห้าวันจนถึงห้าวันสุดท้ายเนี่ยเรามีงบประมาณอีกบางส่วนที่ได้รับการสนับสนุนมาเราจึงจะจัดเป็นอาหารชุดใหญ่นะคะซึ่งจะมีข้าวสารห้าโลมีไข่หนึ่งแผงแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายในหนึ่งเซตแต่การมอบหนึ่งเซตของเราครั้งนี้เราลงให้เป็นครัวเรือนนะคะเรามาทำมาทั้งหมดห้าวันเนี่ยค่อนข้างครบไหมคะ ครบ <laughs> แต่คิดว่าไม่ครบนะคะซึ่งตรงนี้เองงบประมาณของพวกเราพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยหมดแล้วนะคะแต่ว่าทั้งหมดนี้พันธมิตรทุกคนที่เห็นในตรงนี้นะคะทุกคนมาทำด้วยใจไม่มีการแลกเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่คือขอบคุณในในของจิตอาสาสมัครทุกท่านเลยนะคะของน้องๆพี่ๆทุกคนเลยตรงนี้นับถือด้วยใจจริงๆแล้วตั้งแต่สามสิบวันที่ผ่านมาทุกคนเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขไหมคะมีความสุขนะคะทุกคนสุขใจหมดเลยแล้วทุกคนเราดูแลกันด้วยใจแล้วก็แม้กระทั่งเองทุกคนอีกหลายๆคนที่ไม่ได้มาก็มีมอบหน้ากากมาโดยเฉพาะทางของเอ่อโฮเทลเจนะคะให้หน้ากากเรามาตลอดตั้งแต่เราเริ่มจนกระทั่งวันสุดท้ายนะคะที่ช่วยเหลือหน้ากากของเรามาซึ่งตรงนี้เองทางพวกเราครบสามสิบวันแล้วเราก็อยากจะฝากต่อสำหรับท่านผู้ชมว่า ยังมีอีกหลายจุดนะคะที่เรายังเข้าไปไม่ถึงอีกเหมือนกันเนื่องจากงบประมาณเราหมดหลังจากนี้หากใครที่ยังพอมีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ขอให้ได้จัดชุดแบบที่เราทำเนี่ยค่ะหรือว่ามีมากก็ให้มากมีมากมีน้อยให้น้อยแต่ถ้าหากไม่รู้ว่าท่านจะไปยังชุมชนไหนติดต่อเรามาได้นะคะเราพร้อมที่จะบอกว่าชุมชนไหนที่ที่ควรจะไปแจกนะคะเราพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือทั้งนี้สุดท้ายแล้วทางทีมงานของทุกคนก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยโควิดในครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ซึ่งเราคาดว่าอีกไม่นานทุกอย่างเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอให้ทุกคนสู้นะคะสู้ค่ะ